น้องรู้ไหม พระเจ้าของเราเนี่ยมีลักษณะ ที่พิเศษ ที่สุด คือพระเจ้ามีลักษณะหลายอย่างที่ดีนะเรียกว่าความดีของพระเจ้าหรือพระสิริของพระเจ้าเอาพูดสิความดีของพระเจ้า
ความดีของพระเจ้า
พระสิริของพระเจ้า
พระสิริของพระเจ้า
เด็กด้วยนะคะพูดด้วยนะถูกไหม รู้ไหมว่า พระสิริของพระเจ้า มีสิ่งหนึ่งมีด้านหนึ่งที่โดดเด่นมากในสวรรค์ จนทูตสวรรค์ในสวรรค์เนี่ย ร้องอุทานคำนี้ เหมือนสรรเสริญในความดี ของพระเจ้าคำนี้ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลยในสวรรค์เนี่ยทูตสวรรค์จะร้องคำนี้ไปเรื่อยๆแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเหมือนเราอ่อนซอนอะไรแล้วก็ว้าวแล้วก็ว้าวแล้วก็ว้าวเนี่ยรู้ไหมคำที่ทูตสวรรค์อุทานเป็นคำสรรเสริญไปนิรันดร์กาลคือคำว่าอะไรอะตอบสิอย่าเพิ่ง
บริสุทธิ์
ปรบมือให้น้องตุ้ยหน่อยเพราะว่าคนอื่นอาจจะมองเห็นแต่น้องตุ้ยมองไม่เห็น นะคะ พระเจ้ามีลักษณะที่ดีทุกด้านเลย พระเจ้าเป็นความรักเป็นความเมตตากรุณาใช่ไหมคะเป็นพระเจ้าแห่งความ อดทนนานอภัยโกรธช้า แล้วก็ โกรธ ไม่ตลอดไปเป็นพระเจ้าแห่งการอภัยนะคะเป็นพระเจ้าผู้งดงามนะคะดีทุกด้านเลยแต่ในสวรรค์เนี่ย ในพระคัมภีร์บอกเราว่าทูตสวรรค์นะออนซอนในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าจนอุทานเป็นคำนมัสการไปเรื่อยๆนิรันดร์กาลว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ ในพระคัมภีร์เขียนไปสามครั้งหมายถึงว่าตอนที่บอกว่าทูตสวรรค์อุทานคำว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อนดำรงอยู่ในปัจจุบันดำรงอยู่นิรันดร์กาลเข้าใจไหมคะ รู้ไหมทำไมเขาอุทานทูตสวรรค์ถึงอุทานสาม คำ เพราะว่ามีพระเจ้ากี่พระภาคคะพี่น้อง
สาม
สามพระภาคครับสามพระภาคบริสุทธิ์ไหมคะ
บริสุทธิ์
นะเนี่ยเด็กๆพระเจ้าเรามีสามพระภาคเนี่ยอันนี้เป็นพระบิดาใช่ไหมคะ อันนี้คือพระบุตรหรือลูกก็คือพระเยซูนะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนนกพิราบ พระองค์ไม่ใช่นกพิราบแต่พระองค์สุภาพอ่อนโยนเหมือนนกพิราบ พระคัมภีร์ก็เลยใช้ เป็นตัวแทนว่าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์สันฐานเหมือนนกพิราบโอเคไหมคะ ให้เราปรบมือขอบคุณพระเจ้าทั้งสามพระภาค ใครเชื่อว่าพระเยซูพระเจ้าทั้งสามพระภาครักเรายกมือขึ้นค่ะ ยกสูงๆ นางก็ยกด้วยเนาะ